สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณแม่จัดปาร์ตี้รวมญาติก่อนสามีทำเซอร์ไพรส์ประกาศกลางงานเด็กในท้องเป็นลูกคนอื่นเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในงานปาร์ตี้ของว่าที่คุณแม่รายหนึ่งเมื่อจู่ๆงานเลี้ยงที่ควรจะดำเนินไปด้วยความอบอุ่นของเพื่อนๆและครอบครัวกลับกลายเป็นช่วงเวลาชวนช็อกเมื่อจู่ๆฝ่ายชายที่ควรจะเป็นว่าที่คุณพ่อกลับประกาศข่าวสำคัญให้โลกรู้ว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ของภรรยานั้นไม่ใช่ลูกของเขาแต่เป็นของชายชู้ซึ่งก็มาร่วมเป็นแขกในปาร์ตี้ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวมีคนบันทึกไว้ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ Reddit เผยให้เห็นว่าระหว่างที่แขกในงานทั้งญาติและเพื่อนๆของคู่สามีภรรยามาร่วมปาร์ตี้กันพร้อมหน้าจู่ๆฝ่ายสามีก็พูดขึ้นต่อหน้าทุกๆคนว่านี่คือทนายความของผมเรามีเอกสารมาด้วยเขายังกล่าวต่อว่าทุกๆคนต่างก็รู้ดีว่าผมกำลังจะได้ลูกชายผมมีเอกสารผลตรวจการตั้งครรภ์อยู่ตรงนี้พวกคุณรู้ว่าผมกำลังจะได้เป็นพ่อคนแต่พวกคุณรู้ไหมว่าตนเองกำลังมองข้ามรายละเอียดที่สำคัญไปเอกสารนี้พิสูจน์แล้วว่าเธอไม่ได้เพิ่งท้องแค่4เดือนแต่เธอตั้งท้องมานาน6เดือนแล้วในตอนนั้นว่าที่คุณแม่เริ่มออกอาการร้อนรนและพยายามขอให้สามีไปคุยเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวกับเธอที่นอกงานแต่เขายังยืนกรานที่จะเผยความจริงให้โลกรู้จากนั้นทนายของเขาก็โชว์ภาพหลักฐานเพิ่มเติมเผยให้เห็นภาพฝ่ายหญิงที่อยู่ในสภาพนุ่งผ้าเช็ดตัวคู่กับชายชู้อีกคนและที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือผู้ชายคนดังกล่าวนั้นก็นั่งอยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยนั่นหมายความว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในคนสนิทของคู่สามีภรรยาฝ่ายสามีประกาศต่อว่าเด็กนี้ไม่ใช่ลูกผมงานปาร์ตี้นี้มีไว้สำหรับสองคนนี้คำประกาศของเขาทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาทันทีพ่อของฝ่ายหญิงเองได้แต่หันไปถามลูกสาวด้วยความตกใจว่าสามีของลูกพูดเรื่องอะไรแต่เธอก็พยายามอ้างว่าเรื่องที่เขาพูดเป็นความเข้าใจผิดเท่านั้นทั้งนี้เหตุการณ์จบลงด้วยการที่ฝ่ายสามีเลือกจะออกไปจากงานปาร์ตี้เองโดยมีฝ่ายภรรยารีบไล่ตามไปอธิบายขณะที่แขกคนอื่นๆต่างพากันแสดงความไม่พอใจต่อชายอีกคนที่ถูกชี้เป้าว่าเป็นชายชู้หรือพ่อเด็กนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ